อยากได้ยินเสียงนักกีฬาไหม อยากได้ยินไหมคะ อยากได้ยินเสียงใครเป็นพิเศษ ก็หลายเสียงมากๆเลย ก็คงต้องให้น้องเตเชิญน้องเตด้านนี้เลยค่ะ น้องเต อยู่ข้างหน้าเลยก็ได้อ่ะน้องเตครับน้องเต น้องเตพูดขอบคุณลุงป้าน้าอา และก็แฟนคลับด้วย แต่แว่วๆมาหลายๆคนเสียใจอ่ะที่เตอ่ะไม่โสดอ่ะ โอเคค่ะเต
ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เชียร์พวกผม ปีหน้าฝากเชียร์พวกผมด้วยนะครับ เดี๋ยวพวกผมกลับมาแชมป์มาให้ได้ครับ
พอแล้วเหรอ น้องบอกว่าพูดน้อยแต่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค